ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วย ก็จะมาบอกว่าช่วงนี้จะไม่ทำคลิปนะ เนื่องจากติดเรียนอะไรๆทั้งเรียนออนไลน์การบ้านอะไร ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อันนั้นเลยแบบไม่ค่อยได้แบบเล่นอะไรมากมายคือเรียนเรียนเรียน ก็จะงดทำคลิปไปเยอะอยู่จนกว่าแบบไม่รู้ว่าบางวันที่ว่างก็จะทำนะ แต่บางไหนวันไหนไม่ว่างก็คือแบบจะเลิกทำแบบหายไปนานก็ ขอประทานโทษที่นี้ด้วยคือ ผมก็แบบติดเรียนแล้วผมก็แบบไม่รู้จะทำแล้วเบื่อแบบทำอะไรมันก็เบื่อไม่รู้เป็นอะไรก็บอกทำการบ้านแบบวาดรูปผมชอบวาดรูปใช่ไหมผมวาดไป ปกติวาดชั่วโมง2 ชั่วโมง อันนี้ 10-20 นาทีเบื่อแบบไม่อยากทำไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้ก็แบบผมก็จะงดทำคลิปนั่นคือแบบไม่มีอะไรจะพูดละแค่นี้แหละ ขอคุณที่คนที่ฟังจบด้วยนะ ผมขอตัวก่อน บ๊ายบาย